ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชม พระหล่อนั่งเสือของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ สำหรับพระหล่อรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสี่หนึ่งครับ เป็นของปลอมเลียนแบบมาครับ ในปัจจุบันเนี่ย พระพิมพ์บล็อกเนี้ย ของปลอมเนี่ยกระจายขายอยู่ตามสนามพระต่างๆเนี่ยมากมายครับ ส่วนมากเนี่ยที่เจอกันเนี่ยก็จะเป็นพระเนื้อผงครับ พระเนื้อผงเนี่ย ที่เป็นรูปหลวงพ่อเปิ่นนั่งเสือรุ่นนี้กระจายขายตามสนามพระต่างๆเนี่ยมากมายครับ องค์ละยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาท กระจายขายเต็มสนามพระต่างๆทั่วไปครับ ส่วนพระองค์เนี้ย ผมไปเช่ามาจากห้างครับเป็นของปลอมเลียนแบบมาครับ ผมไปเช่ามาเนี่ยด้วยราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับเป็นของปลอมครับ ปลอมคาห้างครับ ในปัจจุบันเนี่ย พระปลอมๆเนี่ย ตามสนามพระต่างๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาขึ้นไปขายตามห้างสรรพสินค้าต่างๆกันแล้วนะครับในปัจจุบันนี้ พระขายส่งพระปลอมพระต่างๆเนี่ยขึ้นไปอยู่บนห้างหมดแล้วนะครับ เช่าหาอะไรเนี่ยจะต้องระมัดระวังสูงนะครับ องค์นี้ราคาหนึ่งร้อยบาทครับของปลอมครับ ถ้าไปอยู่สนามข้างนอกเนี่ยราคาพระหล่อทองเหลืององค์นี้ เมื่อก่อนผมไปเจอมาเนี่ยราคาห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ในสนามพระด้านนอกนะไม่ได้อยู่ในในห้างนะ ตอนนี้ พระรูปหล่อนั่งเสือของหลวงเปิ่นองค์นี้ไปตากแอร์หน่อยเท่านั้นแหละครับขึ้นมาเป็น องค์ละหนึ่งร้อยบาทครับ ของปลอมเลียนแบบครับ เอาไว้หลอกขายลูกศิษย์ของหลวงเปิ่น ที่ชอบของถูกที่ชอบ ที่ชอบแบบว่า หาแบบ ของปลอมๆเนี่ยครับ ครับ ถ้าไปอยู่คนเล่นไม่เป็นเนี่ยก็สามารถขายได้ตั้งแต่สามร้อยบาท ถึงหนึ่ง หนึ่งพันบาทได้เลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นทองเหลืองผสมแล้วหล่อเก่าอีกต่างหากครับ เอาไว้หลอกขายคนที่เล่น พระเครื่องของหลวงเปิ่นไม่เป็นครับ ภาพขยายครับ หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนเสือตีนโตครับ เป็นพระหล่อเนื้อทองเหลืองผสมครับ หนามากครับ สำหรับพระองค์นี้ครับ หนักคอเลยครับ ครับภาพขยายครับ พระพิมพ์เนี้ยส่วนมากจะไม่ค่อยพบเจอครับเนื่องจากว่ามันเป็นพระหล่อแล้วมันสร้างน้อย ไม่เหมือนพระผงพระผงเนี่ยมันปั๊มได้ตลอดครับ ส่วนพระหล่อเนี่ยมันต้องเสียเวลาการมาหล่ออีกเลยทำให้รุ่นเนี้ย ของปลอมเนี่ยออกมาน้อยหน่อย ครับ เอามาให้ชมเลขสารครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนะครับ ครับด้านหลังของ พระหล่อครับนั่งเสือของหลวงเปิ่นวัดบางพระที่จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสี่หนึ่งครับ ครับ เป็นเนื้อทองเหลืองผสมครับ ลงรัก สีแดงครับดำพื้นแล้วก็มาลงแดงทีครับ แล้วก็ปิดทองด้วยครับ ครับ ของปลอม ครับ ในปัจจุบันเนี่ยเซียนพระปลอมหนักมากครับในปัจจุบันนี้ หาของปลอมๆ เอามาหลอกลวง คนที่เล่นพระไม่เป็นเนี่ยก็เยอะแยะครับ บางบางท่านเนี่ย ไปเอาพระปลอมจากสนามขายส่งพระปลอมเนี่ย เอามาขายในตามซอยตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยบอกเป็นพระแท้ ครับ ปลอมครับ เดี๋ยวมาชมภาพขยายกันดีกว่าครับ ครับ เป็นเนื้อทองเหลืองผสมครับ ถ้าคนไม่เคยเล่นเนี่ยโดนทันทีครับ ครับขอบคุณครับ ครับภาพขยายครับ เป็นเนื้อทองเหลืองผสมครับหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยกำลังอยู่ กำลังนั่งอยู่บนหลังเสือตีนโตครับ ซึ่งเป็นเสือเอกลักษณ์ของ วัดบางพระครับเสือตีนโตครับ ครับดูภาพขยายครับ เอาไว้หลอกขายลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นที่เล่นไม่เป็นนะครับ ก็จะโดนหมดครับ เสือตีนโตครับของปลอมครับ หล่อได้หนามากครับสำหรับ ชิ้นนี้ครับ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับจากห้างครับ โดนของปลอมคาห้างครับ ในปัจจุบันเนี่ย พระปลอมๆเนี่ยขึ้นอยู่บนห้างกัน แทบจะหมดแล้วนะครับ นึกว่าขึ้นห้างแล้วจะได้ของดี อ่า ไม่ใช่นะครับ ของปลอมเนี่ยขึ้นไปอยู่บนห้างหมดแล้วครับ เนื่องจากว่าในห้างเนี่ยมีแอร์เย็นๆ แล้ว แล้วในปัจจุบันเนี่ยศูนย์การค้าต่างๆตามห้างเนี่ย เริ่มปิดตัวกันไปเรื่อยๆ ทำให้พื้นที่ว่าง เซียนพระเขาก็เลยเอาไปเช่าที่แทน กลุ่มพระต่างๆเนี่ย กลุ่มพระปลอมเนี่ยเขาก็ขึ้นไป ราคาโต๊ะ โต๊ะแดงโต๊ะน้ำเงินเนี่ยมันก็ไม่แพงมาก แปดสิบบาท ร้อยบาทเท่านั้นเท่านั้นนะครับ ต่อวันครับ ขายตั้งแต่ตีห้า ถึงหกโมง เย็นได้เลยครับ ห้องน้ำก็เข้าฟรีครับ ไม่เหมือนสนามพระต่างๆ เข้าห้องน้ำทีเนี่ย สามบาทห้าบาท ต้องหาเหรียญมาเต็มกระเป๋าอีก ครับ ตามห้างเนี่ย อาหารเหินก็พร้อมครับ ทำให้เซียนพระปลอมเนี่ยสนใจมากแล้วก็ขึ้นไปอยู่ตามห้างต่าง แล้วตามด้วยเซียนพระอุปโลกต่างๆเนี่ยก็ขึ้นไปเช่าพระปลอมๆ อุปโลกเอามาทำเป็น พระแท้ไปหมด บางท่านเนี่ยทำ เฟซบุ๊ก ยูทูบ พระอุปโลก เล่าเป็นพระแท้เรื่อยเปื่อยไป ครับ ด้านหลังครับ ลงรักดำแล้วก็รักแดง ทับครับ แล้วก็ปิดทองครับ ครับ เขาจะทำให้เหมือนแบบยุคเก่าครับ คือ ลงรักชาติสีแดงครับ สีออกเลือดหมูหน่อย ทำแบบรุ่นเก่าแบบว่ายุคแรกๆเท่านั้นนะครับ ที่ไหนได้มันเป็นของปลอมเลียนแบบ ครับ เอาไว้รอขายลูกศิษย์ ของหลวงเปิ่นที่ชอบของถูกครับ ครับภาพขยายครับ ดูกันไปหลายๆมุมครับ ครับ ครับ ดูกันหลายมุมครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อแบบหนาครับ ครับ มาดูกันครับ เนี่ยครับ ข้างหล่อแบบหนามากครับสำหรับ พระหล่อหล่อรุ่นนี้ครับ หนักด้วยครับ ครับ เอาไว้รอขายลูกศิษย์ของหลวงเปิ่นที่ชอบของถูกครับ พระของหลวงเปิ่นทุกรุ่นทุกแบบนะครับ มีของปลอมเลียนแบบออกมาแล้วมากมายนะครับ ชาวหาอะไรกันเนี่ยจะต้องศึกษาจุดตำหนิต่างๆกันไปก่อนนะครับ อย่าไปหลงเชื่อแท้ตรงนู้นแท้ตรงนี้เล่าไปเรื่อยเปื่อยไป ถามเขาเลยว่าจุดตำหนิเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เท่านั้นนะครับ เราจะได้ของแท้ครับ เก็บพระอะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีจุดตำหนิครับ ครับ ขอบข้างนี่หนามากครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอา พระหล่อนั่งเสือของหลวงเปิ่นของปลอมที่จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสี่หนึ่งเนี่ย เอามาให้เพื่อนและพี่ๆได้ชมและศึกษาและก็เอาไว้ป้องกันเซียนพระปลอม ต่างๆได้ครับ ครับของปลอมเลียนแบบครับ วันนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ